ไปเที่ยวกันจ้าวันนี้ก็คือจะไปเที่ยวโรบินสันนะคะแล้วก็จะไปกินชาบูตอน 11 โมงด้วยคือแบบที่เห็นนั่งอันนี้คือไม่ได้อะไรนะคะคือคุยกับอีดาวอยู่วันนี้ก็คือไปกับอีดาวเหมือนเดิม อีเดิมนั่นแหละนะคะ นี่นั่งรถสองแถวแล้วกูไม่รู้กูจะพูดอะไรจริงๆก็นั่งรถสองแถวไป ไปไหนไม่รู้ชูไปก่อนทำท่าอุบาทวะไม่เป็นไรอะไรอย่างนั้นแหละ แล้วก็อะไรแล้วก็อวดรองเท้าเราจะเองใส่รองเท้านักเรียนมาอวดทำไม อวดทำไม อวดทำไม
นี่เราก็ลงมาจากรถโดยสารแล้วเย่ๆเราจะไปร้านญี่ปุ่นมือสองกัน
อุ้ยแล้วทำไมทุกคนสวยจังเลยอ่ะ
ก่อนอื่นต้องข้ามสะพานลอยก่อน ร้านญี่ปุ่นมือสองอยู่ข้างหลัง แล้วคือเราก็มาถึงร้านนี้แล้วนะคะพูดเสียงดังไม่ได้คนเยอะมาก ร้านมือสองอีด้าหยุดมาเอาลง YouTube ไม่ได้ ไอสัตว์
มึงมา
เยอะมากอยากได้บ้านหนูแฮมสเตอร์ตรงนั้นอ่ะ
ตรงนี้เหรอ กูอยากได้นี้
อีด้ากูขี้เกียจเซนเซอร์ ของเยอะมากอีด้าน่ากลัว
กูเลือกได้เลยอย่างนึง
ตอนนี้คือเราเลือกของอยู่เราได้อันนี้มา แล้วก็อันนี้แต่ว่าไม่รู้จะเอาไหม
เอาเลยมึงอ่ะกระแดะดินี่ไงให้ลูกมึงเล่นนี่ ดู เฮ้ยมึงรู้ไหมอันนี้เท่าไหร่ทุกคน
10 บาทถูกมาก
ถูกมาก
มีแท็กด้วย
มีแท็ก มือสองล้านบาท เจ้าของตามกลับแถมเจ้าของคืน
อีสัตว์ เรารอของก่อนรอของอะไรนะ
ตุ๊กตาข้างบนที่เขายังไม่ได้แกะนะ
เราเขาแกะเขาบอกว่าลงของจากตู้คอนเทนเนอร์หมดก่อนแล้วเขาจะแกะให้
เฮ้ยมึงไปดูนั้นกัน
คือตอนนี้เราก็ออกมาจากร้านญี่ปุ่นมือสองแล้วซึ่ง
แล้วคือถูกมาก
เราใช้เวลาอยู่ในนั้นประมาณชั่วโมงหนึ่งคือร้อนเวอร์
ดูเป็นไงดิ
อันนี้ดูให้ดูของได้อย่าเอานี้มากูขี้เกียจเซ็นเซอร์โอ๊ย
ให้ดูนี่
นี่โชว์ซิมีอะไรบ้าง
มีอย่างแรกคือของหมานะคะของอีดองค่ะ
ของกูค่ะ ตุ๊กตาน้องยอนอ้ายสวยมาก
ราคาถูกมาก10 บาท
เนาะ
เก็บใส่กระเป๋าไว้ค่ะกระเป๋าใครกระเป๋ากูใครเขาจะตามใครตามกูค่ะน่ากลัว อย่างต่อไปนะคะเป็นกระเป๋าค่ะเอาไว้ใส่เครื่องสำอางเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ10 บาทเหมือนกันจ้า
ทุกอย่าง10 บาท
เราเข้าทุกอย่าง10 บาทเนี่ยต่อไปเป็นตุ๊กตาหีหอย มันแพงจังเลย10 บาทไว้ แต่ว่ามันก็อะไรแหละ มันก็น่ารักเลยไม่ป้ายด้วยแหละ
กระปุกออมสิน
10 บาทค่ะ อันนี้กระปุกออมสินนะคะถึงมันจะดูสภาพแย่เหมือนหีแตกก็เถอะแต่ว่า มัน so cute มัน so cute ไหมเนี่ย กูจะเอาก้าลงไหม กูเอาลงได้ค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ คือ
ไม่มี ได้ยา
นี่ไงเซ็นเซอร์ไว้เซ็นเซอร์ไว้นี่
ไม่ อ่ะ
อันนี้เป็นแฟ้ม
แฟม ที่แรกว่าจะรอให้เขาตุ๊กตามาเทแต่ว่ามันนานมากเดี๋ยวจะมาอีกรอบหนึ่ง
ใช่แต่เราจะไปโรบินสันกันก่อนเพราะร้อนกูร้อนเขาจะมาเหี้ย
ใช่ พอไปโรบินสันแล้วตอน 11 โมงเราจะไปไหนนะไปกินชาบู
ไปแดกชาบูค่ะ
ใช่แต่ตอนนี้ยังไม่หิวเลย
อุ๊ย สาวทรงเอกับหนุ่มไม่ใช่หนุ่มติกระเทยกะรีว่า
ก็มาอยู่โรบินสันนะคะจะมาร้องเกะค่ะยังไม่ถึง 11 โมง 11 โมง
จะเป็นคนคิดมา เธอรู้ไหม
11 โมงจะไปกินชาบูนะคะ
คิดมากฟังลองเพลงคิดมากไหม
กินมากเหรอ โอเคได้ ไปก่อนนะคะขออนุญาตร้องเพลงจะติดลิขสิทธิ์
มาเร็วไหมมึง
เรียบแหละตอนนี้ก็คือ
ฝนตก
ฝนตกแล้วเราก็เดินออกมาจากโรบินสันแล้วซึ่งโรบินสัน ซึ่งเราจะไปกินชาบูใช่กูจะพูดอะไร
กูหิวมากเลยอ่ะกูยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อวานจึงเลย
ใช่
ไง
แง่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 เราจะ
หิวมากมึงดูท้องกูเลย ไม่อาจเก็บ
เดือนมาคือเราจะต้องเรียกแก๊ปไปเพราะว่าอีมอนไม่มารับ ก็คือถึงแล้วนะแก๊ปมาถึงแล้วนะคะก็คือแบบแก๊ปเย็นมากเปิดเพลงข้างกันให้ฉันฟังด้วย รออีมนค่ะรออีมนอยู่หน้าร้านนะคะ
อุ้ยแต่ว่าคนขับแก๊ปหล่ออยู่นะ
อุ้ยบามีบาใส่แว่นหล่อมาก
แล้วคืออีมนมาช้ามากนัดเท่าไหร่นัด11 โมงตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ตอนนี้เท่าไหร่วะดูไม่ออก
มันจะปิดเองนะ
ไหนวะตอนนี้กี่โมงแล้ว
ไม่รู้ 11:16 คืออีมนนะตั้งแต่ 11 โมงแต่นางมาเลทเอง เนี่ยไม่ตรงเวลา
แค่ถามแล้วก็ไม่ตอบยิ่งหยิ่งไว้
น้องหญิงหอย
ร้านชาบูชื่ออะไรนะมารุโม
มาลุมหม้อ
รองเท้าที่กูใส่ก็ค่อนข้างจะแบบแบรนด์เนม
สวย แบรนด์เนม
มึงรู้ไหมเท่าไหร่400 ของมึงเท่าไหร่
แบรนด์เนมแบบ 290
นาน อย่ามาว่ารองเท้าฉันนะอุ๊ย
นี่ไง
อีเบญจพรโทรมาแป๊บนะคะที่รัก
โทรมา ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะมาถึงร้านแล้วอีพวกกระเทยสองตัวนี้ก็มาแล้ว อยากขำมากรอมาชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ กูอยากกินหมาล่า
ไม่เห็นหน้ามึงอยู่ดี
กูสับจะเป็นเนื้อละเอียดแล้วมึง
ดากินยั่วสิ
จะดูว่าไงกูสับจนละเอียดมาแล้ว
มันไม่มี
ปรับดีแล้ว
อะไร
ปรับให้มันแรงขึ้นดิ
เธอฉันปรับไม่เป็นฉันไม่เคยใช้แบบนี้
มึงอยู่ใครมาเอาไปด้วยไข่สัตว์
มึงถ้ากูเอาคายออกมาแล้วกูเอาไปห่อกระดาษเขาจะด่ากันไหม
ไม่ได้
มึงมัน
งั้นกูกินแต่กูจะกินใหม่
เขาไม่ด่าไงไม่รู้
เขาจะกินเต็มเลยเหี้ย
ต้องกระลากกั้งไข่อยู่
อ๋อ
กล้องถ่ายอยู่
ทำไม
มึง
เนี่ยกูคายออกมาแกะใหม่เนี่ย
เห็นไหม ปรับปุ๊บอันนี้ปรับเลยมึงปรับปุ๊บ
แต่กู
มันสุกตั้งนานแล้วหรือเปล่า
ปรับ ไม่มันถูก
กูปรับไปถึง200 120
แล้วมึงรู้ไหมเนื้อกับติดคอกูกูต้องคายออกมาแล้วก็สับใหม่แล้วก็กินใหม่
1,000 ดิ
เนื้อกูบิดคันเร่งมา200เลยนะ
มึงคิดดู
นั่นบิดคันเร่งมาแล้วเหรอ กูขึ้นแก๊ปมาไม่ถึง5
อะไรเหรอ
นาที
เวลาใครกดขึ้นมาเอาไปมันของใครเนี่ย
มึงอยู่โรบินสันไหมล่ะ
กูแดกกูเหมือน
แต่ว่าแก๊ปหลอกแค่ภัยแค่ภัย
อุ้ยแต่อีดองนะเอาหมูมานะ
เออ
กูยังไม่ได้เอาหมูมาเลย
หมูตรงด้านหน้าไง ดองไม่รับผิดชอบ
ก็พวกมึงกินหมูอ่ะ กูรับผิดชอบเนื้อให้พวกมึงแล้วพวกมึงไม่กินเนื้อ
กูจะกินเนื้อ
กูรับผิดชอบให้พวกมึงเรารับผิดชอบพวกมันสองตัวไงเราก็เอาหมูให้พวกมันไง เห็นไหมล่ะ โอ๊ยฉันเกลียดฉันอยากได้ซ่อม ใช้ไม่เป็น ตัด
มึงกูขอเทน้ำแล้วก็ใส่ใหม่ได้ไหม อันเดิมมันผสมหลายอย่างแล้ว ใส่อันนี้มึงเดี๋ยวอร่อย
ที่ร้านอะ เติมให้ไหม
มึงทำไมเนื้อหมูมันเคี้ยวยากจังวะ
เนาะ
ฟันยังแย่ไอ้เหี้ย
เนื้อวัวกูดีสุดกับเนื้อเรียกว่าอะไรอะไร
เอาจริงไหมขนมจีบอ่ะตื่น
เอาจริงไหมไอติมอร่อยสุด
มึงยังไม่ไปเจอจริงเลย
ว่ามันแข็งแน่เลย ตามสไตล์ร้าน
ร้านห้องแอร์
เยด้าล้วงคอดิ อีดองมึงไม่แต่งตัวแบบ
อะไร กูไม่มีตังค์ซื้อชุด
มึงรู้ไหมตอนไปร้านญี่ปุ่นอ่ะ ป้าแถวๆนั้นอ่ะชวนคุยบ่อยมากจริงไหมชวนอะไรนักหนาไม่รู้เป็นไร
เนาะ จริง ใส่แล้วสวย
เออ
ส่วนว่าไง
หวาดเสียวมาก แท็กด้วย
กิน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 
โอ้โหสภาพตอนแดก อย่าไปถ่ายใครอีกนะตอนแดก
มาถาม
ถ่ายทอดสดอีกห้องดิ
เห็นห้อง
อีน้องปรับลงอีน้องปรับลงเข้าหน้าเต็มเลยเหี้ยเอ้ย
ก็800นะ
โอ เค
เพลงแม่ง
หยุดไม่ได้ อยู่ร้านญี่ปุ่นนะมึงเขาขายเขาเปิดเพลงแต่สาวแหล่บ้านนา
กิ่ง มึงทำไมไม่มีใครถามถึงรองเท้ากูเลยวะรองเท้ากูสาถ่ายมาคุณ
รวมค่ะ ใส่ขารังเกียจ
956
ถูกจังเลยอ่ะ
950มีแบบผู้ชายหล่อๆไหม
ไม่ไม่แต่คนแก่
เนาะ
มึงแก่ไหม
แล้วเขา friendly ดีนะ
เออ เพลลี่หรืออยากหาของจากพวกกูวะ
เขาชวน เขาชวนคุยในเห็นไหม เปิดแล้วเขาชวน
แล้วคือคนขายใจดีมากแถมให้กูด้วย
คุยมึงบ้างไหม
กูแบบกูซึ้งน้ำใจ
ด้ามึงอย่า
เอ้ยลืมว่าอัดคลิปอยู่
โดนก่อน
กูซึ้งน้ำใจมาก
เขาจะคุยไม่เป็นไรบ้าง
เขาบอกเขาคิดราคาไม่ออกเขาเลยให้กูเลย แล้วกูก็ได้กระเป๋าราคาถูกมา ได้ตรงไหนของใหม่นั่นนี่
มาจากไหนเนี่ย
160 เยน เขา กูซื้อมาจากโกดัง เที่ยตรงไหนมึงมาสีไม่สวยหรอกูถามไอ้ดอกว่าซื้อดีไหมมันบอกซื้อเลย
กูขอโทษ มันอยากได้กูเลยมันซื้อว่ามันอยาก
เอ้า
กูพูดมันก็ซื้ออยู่ดี
มันไม่สวยตรงไหนมึงนี่ไงใส่ลิปปูนพอดีเลย แป๊บนึง กูขออวดก่อน โว้ย
เขาดีชอบใคร
ชอบ
ถ้าไปจับมาเพิ่มนะพวกมึงรู้สึกว่ากูจะอิ่มแล้ว
นี่ใส่กันแดดด้วย
ขอโทษเลย
กูยังไม่ทันกินเลยมึงจะอิ่มได้ไง
ไปที่ออกให้หมด
ทำไมมึงไม่มีฝาแฝดเหมือนยูแอนมีบ้างวะ
มึงไปดูมาใช่ไหมเนี่ย
ไม่
นี้เราก็กินชาบูเสร็จกันแล้วแล้วเราก็มาโรบินสัน
มาอีกรอบที่ร้านแล้วจ้า
กินอิ่มมากเลยแต่รู้สึกไม่คุ้ม
กลัวตกอันนี้
ไม่ต้องกลัวค่ะ
ตกอันนี้อันตราย
อีอิงกินไอติมเหลือค่ะดีนะเขาไม่ปรับ
อ๋อ
กูทำโทรศัพท์ตกอ่ะ
อย่า ไปไหนดีไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วค่อย
สัวโง่ เออเข้าน้ำกูอยากได้หนังสืออ่ะ
ห้องน้ำอยู่ทางนู้นไม่ใช่หรอ
กูอยากได้หนังสือจังเลยอุ้ยลืมถ่ายตอนซื้อของแต่ไม่เป็นไรค่ะเราก็ได้อะไรมาใหม่ซึ่งคือรองเท้า
พัก
ไม่โชว์รองเท้าหน่อยเหรอคะ
ในรองเท้าใส่ไหม
มาเดี๋ยวโชว์ เอาอันนี้อยู่ในกระเป๋า
ใส่รองเท้ามึง
นี่ไงกูโชว์ให้มึงดูตอนแรกมึงไม่ดูวะ แล้วก็ไปคีบตุ๊กตามาก็ได้ตัวหนึ่งอันนี้
โอ้
รองเท้าที่เราชอบค่ะ
ขอร้อง
แล้วก็ลองมีตุ๊กตาที่เราคีบได้ด้วย
ไอ้ดารีวิวเวอร์
ไอ้ด้านรีวิวชอบไหม
นี่จ้า ของแท้จ้ามีป้ายจ้า
ของปลอม
ของแท้
ไปคีบได้จ้า10-20 บาทถึงจะคีบได้
เก่งจังเลยค่ะ เจ็บเท้าค่ะ นะคะแล้วก็ออกจากโรบินสันเราจะไปโกดังญี่ปุ่น อีกแล้ว vlog เราก็ร้อนมากๆ เมื่อกี้นี้เข้าโกดังญี่ปุ่นไปไม่มีอะไรให้ต้องซื้อเลย เพราะว่าคนเยอะจัง
คนเยอะแล้วก็ไม่มีทางเข้าไปด้วย
ใช่มันของเยอะ
กูอยากได้ตุ๊กตาแล้วก็ไม่ได้เฮียเลยหัวโคชันกับหิมะ แล้วก็ร้อนเนี่ยก็ออกแล้วก็ไม่มีแล้วก็ร้อนอ่ะเข้าใจไหม
ใช่แล้วกำลังจะกลับบ้านกันแล้ว เพราะว่าไม่มีอะไรจะเอาแล้ว รู้สึกหน้าแต่ละคนดำๆมีขาว
อุ้ยนี่ข้างๆมันเวอร์รถก็ไม่มีมึงเอ้ยเราต้องได้กลับแก๊ปอีกแล้วเหรอ
แก๊ปแพงเวอร์
แพงมากไม่ใช่เวอร์ มาก
จ้ะ
ใส่ฟิลเตอร์ด้วยนะ